สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวแล้วผมโป้งกลับมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ครัวของ foodtravel.tv นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมคงสบายดีกันนะครับ เมนูที่ผมเตรียมมาให้วันนี้ ริซอตโต้ครับ เป็นริซอตโต้เห็ดป่า หน้าตาจะเป็นอย่างไรอร่อยขนาดไหน เห็ดป่านี่ป่าเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ อย่างแรกนะครับ ผมมีข้าวริซอตโต้ที่ ปรุงสุกเอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมมีครีมนะครับแองโชวีและนี่คือเห็ดป่าครับเป็นเห็ดป่า3อย่างนะครับมันมาจากสเปนครับมันอยู่ในกระปุกมาแบบเห็ด ตากแห้งอบแห้งมานะครับวิธีใช้คุณผู้ชมก็ต้องเอาไปแช่ไว้ในน้ำก่อนนะครับแล้วก็ตอนทิ้งเอาไว้สักประมาณ15นาทีครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแล้วก็บีบเอาออกมาอันนี้ผมเอาไปผัดมาแล้วด้วยนะครับปรุงเกลือพริกไทยให้มันหอมๆผัดเร็วๆไฟแรงๆนะคุณผู้ชมจะได้ไม่เสียรสนะครับมีน้ำสต๊อกนะครับ หน่อไม้ฝรั่งแบบเล็กๆอันนี้ก็เอาไปกริลมาแล้วนะครับเอามาพร้อมใช้เลยเนยจืดนะครับนี่คือพาร์เมซานชีสส่วนน้ำดำๆเนี่ยนะครับคือน้ำที่ได้มาจากเจ้าเห็ดป่านั่นนะครับมันก็จะมีกลิ่นหอมๆอยู่ดังนั้นผมจะเอามาใช้ร่วมกับน้ำสต๊อกเพื่อให้ริซอตโต้ของเรามีกลิ่นหอมของเจ้าเห็ดป่า3อย่างนะครับโอเคเริ่มเลย โอเคครับคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมลงข้าวลงไปเลยคุณผู้ชม ลงข้าวนะครับ ลงน้ำสต๊อก น้ำสต๊อกเนี่ยคราวนี้ผมใช้ไม่เยอะเพราะหลักๆที่ผมต้องการจะใช้ ผมอยากใช้น้ำที่ได้จาก เห็ดป่า นี่แหละครับจะทำให้ริซอตโต้ของเรามีกลิ่นหอมของเห็ด หอมมากคุณผู้ชม เห็ดหอมนี่ชิดซ้ายไปเลยอ่ะ นี่คือแบบ เข้าใจแล้วทำไมมันแพง <laughs> หอมมากจริงๆครับแล้วผมก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะครับแล้วพอเขาเดือดได้ที่แล้ว ผมจะลงครีมต่อนะครับตอนนี้ ใจเย็นๆยินกอดอกรอไว้คุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ ปุดๆแล้วผมลงครีม ลงไปนิดหน่อย แล้วก็คนเลยสีสวยมากสีของ น้ำเห็ด เป็นสีน้ำตาล สวยมากคุณผู้ชมปนกับครีมปุ๊บมันก็จะเป็นสีแบบ เขม่าเขม่าหน่อย เห็ดนี่มันช่วยเรื่องความหอมมากจริงหอมมากเลย ผมจะปรุงด้วยเกลือ และพริกไทย พริกไทยดำเยอะๆเลยครับจานนี้มันออกเป็นเห็ดป่าใช่ไหมเราต้องให้มันจัดจ้าน โอเคผมรีไฟหน่อยละ ลงชีส มีเท่าไหร่ ใส่หมดเลย หอมครับ สุดยอดเลย ผมก็ลงเนย จริงๆถ้าหม้อมันร้อนจัดตอนนี้ปิดไฟเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะเราไม่ต้องการให้ครีมกับเนยมันแตกนะแต่อันเนี้ยผมหลีมาพักหนึ่งแล้วมันก็เลยโอเค ผมปิดไฟเลย คนไปครับถ้ารู้สึกว่ามันเป็นน้ำๆมากเกินไปคุณผู้ชมก็ ตั้งไฟอีกหน่อยก็ได้ให้เขางวดนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะไม่ให้เขาเป็น ไม่ให้มันแยะๆมากนะอยากให้มันงวดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟแบบให้มันดูดิบๆนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเสิร์ฟยังไงโอเคคุณผู้ชมจริงก็แค่นี้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมจัดจานกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเตรียมจัดจานแล้วผมเอาเห็ดป่าที่ผมผัดเอาไว้แล้วนะฮะเรียงใส่จานเลยสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ใส่รวมลงไปเพราะว่าความร้อนระอุของเจ้าริซอตโต้จะทำให้เจ้าเห็ดนี่เสียรสดังนั้นผมจะเอามา top เสิร์ฟต่างหากนะครับทีนี้ผมจะเสิร์ฟบนใบกะหล่ำม่วง นะครับผม ขโมยของเชฟติมาใช้ <laughs> นะครับโทษทีนะ <laughs> เจอในตู้เย็น ก็เลยเอามาเสิร์ฟเลยคุณผู้ชม นี่ ให้มันดูแบบ เก๋ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคพอละ เยอะไปจะไม่งามผมจะลงพริกไทยดำนิดนึง ครับ มานี้แล้วก็ จะแต่งด้วย แองโชวีด้านบน แอสพารากัส ยังไงดี นี่ไปง่ายดี นี่ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ ทำไงก็ได้ที่คิดว่าสวยคุณผู้ชมเดี๋ยวผม <laughs> หา อุปกรณ์ผมก่อน ผมหาเจอ Red Basil คุณผู้ชม ใช้ซะเลย ทำให้มัน ดูเป็นแบบดงๆหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมริซอตโต้เห็ดป่า3อย่างของเรานะครับส่วนผสมอัตราส่วนรายละเอียดต่างๆหรือแม้กระทั่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆดูได้ใน foodtravel.tv นะครับ คุณตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับเราครับ foodtravel.tv สวัสดีครับ